ก็คืออนี้ยังเราอาจจะเปิดคือตัวอาคารคอแเดนเนี้ยเราจะแยกเป็นช่องใช่ไหตเนี่ผู้คนก็ทำงานเร็วขึ้นอันนี้เรื่องของคนคะคนจะไป เป็นมาเข้ามาปุ๊บก็เปลี่ยนรถหน้าด่านอรงแดดแล้วก็ให้คนไทยขับแล้วก็จะผ่านตรงนี้เข้ามาครับต่อพอดีท้าของไทยที่จะออกจะออกทางด้านซ้ายของของด่านที่นี้ก็ออกออกที่เดิมก็ออกที่เดิมปุ๊บก็ข้ามสะพานไปทางเปยนมาแล้วเปลี่ยเวาอธิบายเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าอธิบายให้ทางมีดีของไทยเป็นมาข้างเราต้องเราก็ต้องเขาจะได้เข้าใจว่าคนข้ามไปปุ๊บอยู่ตรงนี้แล้วก็ เรียนมาขับรถเขาเข้าประเทศไปทั้งรถน้ำมันทั้งรถอะไรสินค้ายเนี่ยเรื่องของความขอความร่วมมือนะครับเรื่องเรื่องแย่งนณะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องแย่งนณะโดยท่านอาจารย์รัฐการทั้งกองก็เป็นไปตามเดิมนะครับพวกจะได้พูดยาวครับไม่ต้องระบุเลยแล้วจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะอย่างเครื่อเรียนที่มีสองล้อหนึ่งล้านนะคะไม่รวมรถอีกล้อนะคะไม่รวมรถน้ำมันเรามีมากกว่าเขาเยอะมากเลยแค่รถน้ำมันที่แค่บริษัทบอกว่าก็คือตาม ของประกาศนะครับเห็นไหมไปไปว่าเลยประกาศเนี่ยต้ง okay. mm ีเรื่อง่ลือถ้าไม่ได้ก็ถึงนกแล้วเรื่องจะเปลี่ย